กำลังจะจุดประทัดให้นะคะ 999 ดอกตามสัญญาค่ะ มาแล้วค่ะ เชิญค่ะ
จำได้ไหมเลขที่ออกมาส่วนใหญ่ที่9889อะไรทั้งนั้นเลย
นี่ด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่แน่ใจต้องดู
อ๋อ ไฟแช็กอยู่ตรงนี้ไง
ดูจากแผ่น
จะ1 นาทีแล้วนะ เดี๋ยวคลิปยาวไป มาเฮงๆเรื่อยๆเลี้ยงตัว โอ้เฮงเฮงเฮงรวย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 เฮงเฮงรวยรวย สุดยอด